พี่น้อง แลงนี้มาฟังประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ 16 ตุลาคม 2566 แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ตั้งแต่ 18 นาฬิกาของคืนนี้ถึง 18 นาฬิกาของมื้ออื่น พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาส ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงบริเวณภูเก็ต พังงา กระบี่ ตรัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ในคืนนี้ 18 นาฬิกา 16 ตุลาคม 2566 จนถึงคืนของมื้ออื่น 18 นาฬิกานะครับ 17 ตุลาคม 2566 ถ้าบ่อยากให้พลาดข่าวสารดีๆของช่อง อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ